และในวันนี้นะครับเราจะมาชวนคุณนะครับมาชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพียงปีละ 1 ครั้ง นั่นก็คือปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนนั่นเองนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนของทุกปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สัตว์น้ำตัวเล็กๆนะครับอย่างกุ้งเนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลพร้อมใจกันขึ้นมาเดินขบวนนะครับบนพลานหินบริเวณแก่งลำดวนนะครับซึ่งกุ้งตัวเล็กๆเหล่านี้นะครับก็จะพาเดินทวนกระแสน้ำของสายน้ำลำโดมใหญ่นะครับที่ไหลเชี่ยวกรากในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนสิงหาคม ถึงกันยายนของทุกปี โดยกุ้งเหล่านี้นะครับจำเป็นต้องขึ้นมาเดินบนบก เพื่อหลบหลีกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวก็คือว่ายน้ำไม่ไหวนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ถือว่าสวยงามน่าชมมากๆเลยทีเดียว ซึ่งเราสามารถพบปรากฏการณ์แบบนี้ได้นะครับในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นการเดินทวนกระแสน้ำของกุ้ง เพื่อมุ่งหน้าสู่พื้นที่แหล่งต้นของสายน้ำลำโดมใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของกุ้งนั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นความลับของธรรมชาติอยู่นะครับที่จะต้องมีการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ ส่วนคืนไหนที่กุ้งจะออกมาเดินมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติในแต่ละคืนรวมไปถึงฤดูกาลถ้าเกิดว่ามีปริมาณน้ำฝนมากเนี่ยกระแสน้ำก็จะแรงก็จะพบกุ้งเนี่ยออกมาเดินขบวนเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เขามีการจัดเป็นเทศกาลนะครับ เทศกาลชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนประจำปี 2565 นะครับ ก็จะมีการเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกุ้งเดินขบวนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยายนนี้นะครับ ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้นะครับ ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีนะครับ หรือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ